เอารถมาล้างจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> กำลังเข้าแถวต่อคิวล้างรถ บัดทีนี้รถอยู่ข้างหน้าเพิ่นนั่น อันเครื่องอยู่ซื่อๆก็เปิดจ้ะ ไอ้เครื่องห้องล้างรถน่ะอยู่ซื่อๆก็เปิด เครื่องเกิดอาการขัดข้องจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่ลาวละคุมกดอยู่ แล้วย่างออกมาแล้วว่าเกิดอิหยังขึ้นคือเปิดแล้วพะนะ สงสัยน้ำหมด หรือว่าไอ้เกิดการนั่นขัดข้องทางเทคนิคเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่ ลาวยืนกวนพุ้นน่ะ พ่อใหญ่ลาวยืนอยู่ข้างในพุ้น พุ้นได้ทิดจอยจะนั่งอยู่ในรถ <laughs> มันเย็นจอยค้านออก มึงได้เกิดอาการค้างอยู่จังซั่นเนาะจ้ะเนาะ อยู่ซื่อๆก็เกิดอาการค้าง ตอนแรกจอยนึกว่า จอยคิดว่าจอยสินั่งอยู่ในรถ ออกไปมาจอยคิดบ่นั่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวจอยสิค้างอยู่ในรถนั่น เบิ่งแหน่ เออ จังซี่ก็มีเว้ย เทื่อแรกที่จอยเห็นเด้อนี่จ้าเด้อ เครื่องเกิดอาการขัดข้องแบบนี้ รถพ่อใหญ่ลาวค้างอยู่ข้างในพุ้น ประตูก็เปิด ที่จริงถ้ารถล้างบ่ได้แล้ว มันสิบ่เปิดประตูเด้อจ้ะ ไฟค้างอยู่ ก็ลาวกำลังกดอันโทรศัพท์อันเรียกอันบริษัทเขาเจ้าออกมาเบิ่งให้ แปลกคักขนาด